ต้มยำอมรินทร์วันพุธนี้ต้อนรับตัวแม่ของวงการบันเทิง ตุ๊ก ญาณีกับกระแสที่แรงไม่หยุดในบทบาทของคุณนายทองใบแห่งบังเกิดเกล้า
มีกระแสข่าวลือว่าถ้าไม่ใช่แม่พระเอกนะคะ นางจะไม่รับนะคะ
เป็นแม่นางเอกเข้าไปหอมนางเอกกูแก่เฮือกแล้วกูไม่สวย แต่ต้องหอมพระเอกมันชื่นใจมะบทเขาไม่ได้บอกให้กอดให้หอมแม่ก็รักแม่ก็อยากหอมเงี้ยแม่ก็เอาโซนลูกค้าลูกค้า อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาอร่อยกับร้านอาหารฟิวชั่นน้องใหม่ที่คนแน่นจนต้องจองคิว กับร้าน Ivory Coast Almond Homemade Cafe and Dining
คอนเซปต์ของร้านเรานะคะ เป็น Homemade Western Cuisine แต่จะมีความเป็น twist อาหารใต้ อันนี้เป็น signature ของร้านนะคะซีซ่าสลัดใบเหลียงเทมปุระ on top นะคะ
อร่อย
พบกันเที่ยงครึ่งในต้มยำอมรินทร์
ที่ต้มยำอมรินทร์